ท่าน เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยว และกีฬานะครับพร้อมทั้งทีม ที่ปรึกษาของรัฐมนตรีนะครับ และท่านผู้บัญชาการ ตำรวจท่องเที่ยวนะครับ ท่านผู้ว่าการจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ท่านรองผู้ว่าการจังหวัดประจวบ ท่านรองผู้ว่าการจังหวัดระนอง สามคน ครับ ท่านหยางมูเลียอองกูลโอมานนะครับจากมาเลเซียนะครับและพี่น้อง สื่อมวลชนนะครับและผู้เข้าร่วม แถลงข่าวในวันนี้ที่เคารพทุกท่านครับ ครับผมยินดีครับแล้วก็อยากเป็นอีกคนหนึ่งที่จะช่วยผลักดัน นะครับ ริมทะเลฝั่งตะวันตกนะครับ ให้เป็น หมุดหมายของการท่องเที่ยวนะครับ ที่สำคัญของประเทศนะครับอีกเส้นทางหนึ่งนะครับก็ได้ตั้งใจมาร่วมแถลงข่าว กับพวกเรา นะครับก็ อยากจะเรียน ให้ท่านทั้งหลายได้ทราบว่านะครับ รัฐบาลมีภารกิจที่ยิ่งใหญ่ที่มอบให้กับ นะครับให้คนกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬารับมาดำเนินการคือหาเงิน นะครับไอ้ 3.5 ล้านล้านนั่น นะครับถ้าจะมองดู ด้านคนก็บอกอย่างน้อยต้องมีคนมาเที่ยวประเทศไทยนะ 36.7 นะครับ ดูแล้วก็เป็นตัวเลขที่น่ากลัว นะครับแต่ว่าออกไปพบปะกับทุกคนที่มีส่วนรับผิดชอบเกี่ยวกับงานนี้ทุกคนมุ่งมั่นตั้งใจทำงาน นะครับโดยเฉพาะท่านนายกเองท่านก็ลงมาเล่นเองนะครับผลักดัน นะครับ ท่านใส่ใจเรื่องงานมากนะครับแล้วงานใดถ้าจะต้องใช้งบต่างๆเพื่อให้งานสำเร็จท่านก็ใส่เงินด้วย นะครับตรงนี้จากการร่วมแรงร่วมใจที่ดีนะครับก็ทำให้เรามั่นใจว่า นะครับ นโยบายที่ของรัฐบาลนั้นนะครับทุกคนมีส่วนร่วมผลักดันเพราะเรามองไปว่าผลประโยชน์ที่ได้คือใครประชาชนที่อยู่ในรากหญ้าก็คือในหมู่บ้านและชุมชน ใช่ไหมครับเขาจะได้ลืมตาอ้าปาก จากเงินที่ได้จากเขามีเจ้าของกิจการที่เกี่ยวข้องการท่องเที่ยว นะครับตรงนี้เองนะครับผมจึงเรียนว่า รัฐบาลก็เลยออก Ignite Thailand ออกมานะครับเป็นมาตรการใหญ่ นะครับที่จะทำให้การท่องเที่ยวนั้น เป็นการท่องเที่ยวแบบยั่งยืนใช่ไหมครับเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เป็นการท่องเที่ยวนะครับที่ เป็นการท่องเที่ยว อะไรล่ะ ที่ มีคุณภาพอย่างเงี้ยนะครับ ขยายไปจากท่องเที่ยวเมืองหลักไปอยู่เมืองรองตรงนี้เราเป็นหัวใจของรัฐบาล นะครับเดิมนั้นมี22จังหวัดถามว่า อีก50จังหวัดนั้น นะครับไม่ได้ช่วยหาเงินเนี่ยนะครับมันก็เลย ทำให้แคบนะครับพื้นที่ทำงานแคบลง รัฐบาลก็เลยขยายบอกว่า ในประเทศไทยมันมีหมดนะครับไอ้11 ซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยมีหมดทุกแห่งในประเทศไทยแล้วก็ผมเชื่อไปศึกษาดีๆมี ทุกอำเภอด้วยถ้ามองตามอำเภอนะครับ มีอยู่ตลอดเมื่อขยายอย่างนี้ก็จะทำให้ แหล่งที่เป็น นะครับดึงดูดนะครับคนที่มาเที่ยวหรือของที่มีอยู่แล้วเนี่ยมันสวยมันดีมันเด่นอยู่แล้วเอามาโชว์มันก็จะเป็นแหล่งที่ทำให้เกิดรายได้ นะครับรัฐบาลเติมไปอีกถามว่า แล้วคนที่จะมาเที่ยวเนี่ย ก็มองลึกไปอีกนะครับท่านนายกให้นโยบายเลยว่าต้องไปการท่องเที่ยว for all คือทุกคนมาเที่ยวได้มันก็กว้างขึ้นอีกใช่ไหมครับ คนแก่เดี๋ยวนี้คนแก่มาเยอะใช่ไหมครับนักท่องเที่ยวต่างประเทศก็เยอะคนพิการอีกใช่ไหมครับกลุ่มหลากหลายทางเพศเงี้ยหรือกลุ่มชาติพันธุ์ทั้งหลายเนี่ยนะครับเราลองเอามาดูคนเหล่านี้ ก่อนๆนั้นเขามองว่าพวกนี้เป็นอะไร เป็นภาระของรัฐบาลนะครับ แต่ไม่ใช่ข้อเท็จจริงนะพวกนี้คือผู้พลังเป็นพลังนะครับรัฐบาลจึงออกกฎหมายที่จะ ส่งเสริมคุ้มครองนะให้มีสิทธิ เสรีภาพนะครับมี เหมือนพี่น้องคนไทยนะครับตรงนี้เองนะครับทุกอย่างที่ทำรัฐบาลจัดไปนั้นได้มองเห็นว่าทุกคนมีความสำคัญต่อชาติและแผ่นดินนะครับ เพราะฉะนั้นการท่องเที่ยวที่จะได้เงินมากก็ต้องขยายกิจการเพราะงานที่เกี่ยวกับท่องเที่ยวนั้น ให้มี นะครับลงไปถึง เข้าไปถึงหมู่บ้านและชุมชนให้มากที่สุดนะครับคือแก้ที่ตรงจุดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นโครงการอันเนี้ยนะครับ Green Road Trip ของ 4-3-4 จังหวัดนะครับทางทะเลฝั่งตะวันตกนั้นจึงเป็นอีกโครงการหนึ่งนะครับที่ผมดูแล้ว นะครับเป็นโครงการที่ สามารถจะสร้าง ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวให้เป็นในเชิงท่องเที่ยวนะครับแล้วนำมาซึ่ง นะครับเงินให้กับ พี่น้องประชาชนที่อยู่ในเส้นทางที่เราเปิดทำอยู่ นะครับ ก็เลย มาตั้งเป็นรูทนี้ขึ้นมานะครับ รูทริมฝั่งทะเลตะวันตกนะครับ Thailand Riviera นะครับ 4 จังหวัดคือเพชรบุรีประจวบชุมพรและระนอง นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้น เขาไปมองดูแล้วก็น่าจะเป็นอย่างที่บอกนะครับมันเทียบได้กับทางยุโรปของเรานะครับฝั่งทะเลยุโรปที่ French Riviera นะครับที่ เป็นแหล่งท่องเที่ยวในฝรั่งเศสในโมนาโคในอิตาลีขึ้นมานะครับก็เลยว่าไอ้4จังหวัดของเราถ้าเทียบแล้วนะครับก็มาเป็น Thailand Riviera ขึ้นมานะครับจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีคุณภาพสูง ที่จะให้ทั้งคนไทยและต่างชาตินะครับมาขับรถกันนะครับวันนี้จึงมีรถสวยๆนะครับ เอามาโชว์นะครับแล้วก็รถเหล่านี้คงไม่ได้โชว์เดี๋ยวก็จะมีรถจากทั้งต่างประเทศในประเทศนะครับมาร่วมนะครับใช้ในการท่องเที่ยวนะครับเพราะฉะนั้นรูทตรงนี้เป็นรูทพิเศษนะครับท่องเที่ยวโดยรถส่วนตัว นะครับแล้วก็ไปกันเป็นครอบครัวหรือเป็นกลุ่มมิตรสหาย นะครับแต่ผมอยากจะเรียนว่าไอ้ช่วงตัวเลขที่มีโควิดนั่นนะครับ 4 จังหวัดเนี่ยนะครับก็เป็นจังหวัดที่มีรายได้ค่อนข้างสูงอยู่นะครับสูง นะครับแต่ขณะนี้ มาถึงขณะนี้นะครับก็ดูตัวเลขแล้วจากที่ประเมินผมดูตัวเลขนะครับก็ใกล้เคียง กับเมื่อก่อนโควิดนะครับทำให้ผมเชื่อมั่น นะครับว่า4จังหวัด ชายทะเลหรือชายแดนที่ติดกับทาง พม่าก็ดีหรือที่มีภูเขาเนี่ยนะครับจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีความสำคัญอีกเส้นทางหนึ่งนะครับอาจจะนำมาซึ่งรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนนะครับเพราะฉะนั้นโครงการนี้ก็จะเรียกว่า เป็นกิจกรรมที่ไปเนี่ย3 วัน 2 คืนเนี่ยนะครับที่จะจัดที่มีขึ้นนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องที่น่าให้ความสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ ดังนั้นก็เลยเปิดเพื่อแถลงข่าวกันเพื่อจะให้พี่น้องผู้สื่อข่าวท่านด้วยกระจายให้กว้างขวางนะครับเส้นทางตัวนี้จะเป็นเส้นทางที่สร้าง งานสร้างอาชีพนะครับ ให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ ได้เป็นอย่างดีนะครับครับก็ ผมเองต้องขอขอบคุณนะครับหลายส่วนที่ช่วยกันผลักดัน นะครับมาผลักดันโดยเฉพาะเส้นทางนี้นะครับท่านผู้ว่า นะครับก็มาได้อีกจังหวัดหนึ่ง มา3 คนอ๋อนอกนี้คนโทษทีนะครับทั้ง4จังหวัดเนี่ยนะครับ มาร่วมพลังกันนะครับ ผมก็เห็นว่าท่านผู้ว่าเป็นน้องในกระทรวงมหาดไทยผมมาเลือดมหาดไทยเข้มผมก็เลยวันนี้บอกผู้ว่าเพชรบุรีว่า พี่มีงานหลายอย่างแต่ว่าขออยู่กับน้องๆที่นี่ นะครับแล้วก็คงไม่จะขอกับน้องๆในการทำงานเพราะชีวิตการเป็นมหาดไทยผมมายาวนานผมเริ่มจากปลัดอำเภอจนเป็นปลัดกระทรวงมหาดไทยก็คุกคีกับน้องๆนะครับก็คงจะต้องขอแรงความสำเร็จของงานมันอยู่ในพื้นที่ นะครับคนจนอยู่ไหนคนจนอยู่ในหมู่บ้านอยู่ ในชนบทอยู่ในหมู่บ้านอยู่ในชุมชนใช่ไหมครับผู้ว่ารับผิดชอบดังนั้นงานทั้งหมด นี่นะครับ หากผู้ว่ามาเป็นหนึ่งแรงแข็งขันในการทำงานหรือมอบให้แต่ละจังหวัดเป็นพระเอกในการทำงานจะต้องสำเร็จเพราะว่าผู้ว่าเขาก็รักเกียรติรักศักดิ์ศรีแล้วก็มีทีมงานซึ่งเป็นข้าราชการทุกฝ่ายอยู่ นะครับก็เลยเรียนกับท่านผู้ว่าน้องๆทุกคนความสำเร็จของกระทรวงการท่องเที่ยวกีฬานะอยู่ที่พวกท่านด้วยนะครับขอให้ นะครับให้ไปดูแผนงานแผนใช้คนแผน พัฒนาแหล่งท่องเที่ยวอย่างไรจะให้ พี่น้อง กับให้นักท่องเที่ยวโดยเฉพาะจากชาวต่างประเทศ มาเที่ยวมากๆนะครับจะได้เงินใช้อะไรต่างๆมากมายนะครับครับก็ขอ ให้กำลังใจนะครับในการที่ท่านจะนำนักท่องเที่ยวเที่ยวใน4จังหวัด นะครับตั้งแต่เพชรบุรีไปใช่ไหมครับเพชรบุรีประจวบระนองชุมพร นะครับขอให้กิจการนี้นะครับทำแล้ว มีผู้ให้การสนับสนุนมากมาย ทำแล้วพี่น้องประชาชนที่อยู่ในตำบลหมู่บ้าน ของจังหวัดเหล่านี้นะครับที่ใกล้เคียงกับที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เราจะนำพาไปนะครับมีอาชีพและมีงานทำนะครับขอให้สำเร็จสม ความตั้งใจทุกอย่างทุกประการนะครับครับก็ขอ เปิดนะครับ ในนโยบายก็กว้างส่วนรายละเอียดผู้ว่าคงจะมา พูดเชิญชวนด้วยไหมนะครับรายละเอียดนั้นจังหวัดไหนดีอย่างไรนะครับเดี๋ยวท่านฟังรายละเอียดจากผู้การจังหวัด นะครับส่วนผมเองนั้นเคยอยู่กุยบุรีประจวบนะครับเคยเป็นนายอำเภอกุยบุรีประจวบ นะครับครับก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งขอบคุณทุกๆคนทุกฝ่ายครับนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะเดี๋ยวขอเชิญท่านอยู่ต่อสักครู่นะคะ เพื่อรับของที่ระลึกนะคะ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะ ท่านเสริมศักดิ์ พงษ์พานิชรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาด้วยนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าโครงการนี้นะคะ นอกจากจะได้ในเรื่องของการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนแล้วนะคะ ก็ยังเป็นการท่องเที่ยวคุณภาพที่ส่งผลให้กับชุมชนได้มีรายได้มากขึ้นอีกด้วยนะคะเอาละค่ะลำดับต่อไปค่ะ ขอเรียนเชิญนะคะท่าน ณัฐชัยนะคะ นำพูนสุขสันต์ขึ้นมอบของที่ระลึกนะคะ ซึ่งท่านนะคะเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีนั่นเองค่ะ มอบของที่ระลึกนะคะ เป็นของดีนะคะ จังหวัดเพชรด้วย เดี๋ยวขอภาพวิดีโอด้วยนะคะ ค่ะลำดับต่อไปขอเป็นวิดีโอนะคะ 5 4 3 2 1 มองวิดีโอได้เลยค่ะ โอ้โห หล่อเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเชิญท่านทั้งสองอยู่ต่อก่อนนะคะ คิวลำดับต่อไปค่ะ ขอกราบเรียนเชิญท่านคมกฤชเจริญพัฒนสมบัติ รองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ท่านราชันมีน้อย รองผู้ว่าราชการจังหวัดระนอง และคุณณฤพงษ์สังเกตนะคะ ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดชุมพรค่ะ ขอกราบเรียนเชิญค่ะ ร่วมถ่ายภาพร่วมกันนะคะ